คุณเลือกที่จะเชื่อก่อนใช่ หรือ คิดว่าใช่ก่อนเชื่อ เราอยากจะชวนให้คุณดูก่อนตัดสินใจ วิทยาตาสว่าง ซีซั่น 2
<laughs> ฉันต้องทำได้ <laughs> เห็นไหม
พี่พีทเป็นอะไรอ่ะหัวเราะเสียงดังอย่างเงี้ยเป็นอะไร เป็นบ้าคนนึกว่าเป็นบ้าไปแล้วเนี่ย
ไม่ได้เป็นบ้าฉันจะทำให้ดูว่าไอ้เศษแก้วที่แตกแบบเนี้ยฉันเนี่ยแสดงอิทธิฤทธิ์ได้
อีกทีอะไร
แกเคยไปดูไหมพิธีกรรมที่เขาเดินลุยเศษแก้วกันน่ะ
อ๋อ
แล้วเวลาเขาเดินลุยเศษแก้วนะร่างทรงเนี่ยไม่บาดเจ็บอะไรเลย
นึกออก เหรอ
แต่ฉันว่านะมันต้องมีทริคอะไรแน่ๆเลย
ขวดที่เขาใช้อ่ะเขาใช้ในการ
ว่า
ถ่ายหนังแอคชั่น
อ้าว
มันเป็นขวดปลอมๆอ่ะที่ใช้ถ่ายหนังอ่ะ
ฉันว่าขวดจริงจริงๆฉันดูแล้วขวดจริงจริง
ขวดปลอม เอางี้เราไปถามกูรูตาสว่างกันไหมว่าสรุปเนี่ยร่างทรงอ่ะเขาใช้ขวดจริงหรือว่าขวดปลอม
เอาไง ฉันว่าขวดจริงแต่กลิ่นเธอกลิ่นจริงด้วยแหละเอามาถามกันก็ได้แต่ฉันว่าขวดจริง
ขวดปลอม อาจารย์ค่ะอาจารย์
อาจารย์ครับ
อาจารย์
ครับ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 
อาจารย์ เยี่ยมก่อนเฟิร์นจะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
อาจารย์ค่ะเฟิร์นอยากรู้ว่าพวกร่างทรงอะค่ะที่เขาเดินลุยเนี่ยเศษแก้วอย่างเงี้ยเขาใช้ขวดจริงหรือว่าขวดปลอม
ครับ ครับ อ่า ครับส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะชอบคิดว่าไอ้ขวดที่เขาใช้เนี่ยที่เขามาเดินลุยกันเนี่ยครับจะชอบคิดว่าเป็นขวดปลอมเพราะว่ามันเป็นขวดน้ำตาลอย่างที่เขาถ่ายหนังแอคชั่นเนี่ยพวกนี้ทุบไปเนี่ยไม่เจ็บไม่อันตรายเพราะมันเศษแก้วกระจายหมดเลยนะครับแต่ว่าที่ใช้ในพิธีกรรมพวกนี้ส่วนใหญ่จริงๆแล้วเป็นขวดจริงครับแต่อาศัยความกล้าหาญใช้ความกล้าหาญของผู้ที่เขาศรัทธาในเรื่องนี้ครับ
ครับ บอกแล้ว
โอ
แล้วเขาก็มาแส้ดงปาฏิหาริย์ให้ดูครับ
นอกจากที่อาศัยความศรัทธาและความกล้าหาญแล้วเนี่ยเขาต้องมีทริคอะไรอีกไหมครับ
มีทริคมากเลยครับอย่างแรกจริงๆแล้วเนี่ยคือขวดแก้วอย่างเงี้ยครับมันเป็นขวดเบียร์นะครับ
ค่ะ
เราจะไม่เอาในส่วนที่ค่อนข้างจะแข็งแล้วก็คมมากๆอย่างเช่นที่เป็นก้านขวดตรงนี้นะครับเป็นคอขวดแล้วตรงที่เป็นก้นขวดนะครับใช้แค่ข้างในเท่านั้นครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะว่าทำยังไงนะครับนี่ครับแล้วก็เอาขวดนะครับใส่ไปในถุงอย่างนี้นะครับเหมือนกระสอบนี้นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ทุบไปครับนี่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 โอเค
อ๋อครับ อื ม อุ้ย เอ้ยเอ้ย
เทออกมานะครับ
ครับ
โอ้โห
นี่ครับ เอาขวดที่เป็นอย่างนี้ครับปากฉลามเนี่ยนะครับ ครับ ทิ้งไปนะครับก้นอย่างเงี้ยนะครับทิ้งไปนะครับ
โอ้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 
แต่ว่ายังแค่นี้ยังไม่พอครับมันยังมีอีกทริคหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในการที่ลองไปเดินบนพื้นแบบนี้ได้เนี่ยครับมันเป็นเรื่องของการกระจายแรงมันเป็นเรื่องของหลักการฟิสิกส์นะครับฉะนั้นจริงๆแล้วเท้าเราไม่ได้ลงไปกดตรงๆตามที่มันคมๆขึ้นมาฉะนั้นหลักการจะคล้ายๆกับพวกโยคีเคยดูไหม
อ๋อ
เรา
อ๋อที่นอนบนตะปู
เคยค่ะ
แบบนอนบนเตียงตะปูอย่างนั้นเลยครับฉะนั้นจริงๆ
ครับ
นั่นสิ
แล้วทริคอยู่ที่ว่าถ้าเกิดเขานอนตะปูแค่แท่งเดียวเนี่ยถึงตายเลยนะครับเพราะมันทะลุได้แต่ถ้าเกิดตะปูมีเยอะๆกระจายกระจายเนี่ยนอนลงไปก็ไม่เป็นไร
ลองไหมล่ะ
เราก็มีเตียงตะปูมาให้ดูเลยครับอย่างนี้เลยครับ
ว้า ว
ได้เลย
ลองดูนะลองดูนะครับ
แตกแน่ๆ
ไม่แตกหรอก
อ๋อลองดูนี่นี่นี่
เออ
นี่
เอ้ย
เอา
ไม่แตกเลยเห็นไหมครับไม่แตกเลยทีนี้ก็ลองดูต่อไปแล้วกันว่าถ้าเกิดเอาคุณฟีดคุณเฟิร์นเนี่ยมานั่งบนนี้เลยนะครับ
เยี่ยมเลยครับ
จะนั่งได้หรือเปล่ามาลองดูกันเลย
เอาเลย
No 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 นี่
เอาอาจารย์หันมาลองดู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 
มั่นใจครับมั่นใจ
ลองดูนะลองดู
เดี๋ยวก่อนเอาไว้ตอนต่อไปแล้วกันครับ
โอ้โห รอดตัวไปเดี๋ยวแกต้องโดนแน่
ไม่พี่ฟีดนั่งก่อน
จะทะลุไหมจะทะลุไหมจะทะลุไหม
โอ๊ย